การฉีดกลูต้าเข้าสู่ผิว หากฉีดด้วยผู้ไม่เชี่ยวชาญ อาจทำให้ถึงแก่ชีวิต ซ้ำร้ายยังทำลายเม็ดสีเมลานิน อันตรายถึงขั้นเป็นมะเร็งผิวหนัง ที่สำคัญต้องควบคุมอาหารและเครื่องดื่มบางชนิดอีกด้วย เลือก Rio Bright Diamond คืนผิวสดใสภายใต้นวัตกรรม ด้วย Crystal Tomato ที่มี Colorless Carotenoid เมื่อแทรกซึมเข้าสู่ชั้นเซลล์ผิว จะสร้างแผ่นฟิล์มเคลือบบางๆที่ผิวด้านนอก เสมือนมีเกราะป้องกันรังสี UV และแสงแดด เมื่อกระบวนการเสร็จสมบูรณ์ เซลล์ผิวจะไม่สร้างเม็ดสีเมลานินเพิ่ม ให้ผิวดูขาวกระจ่างใสขึ้น เป็นธรรมชาติ เห็นผลชัดในไม่กี่สัปดาห์ ทานง่ายแค่วันละ 4 แคปซูล มั่นใจ ผ่านการผลิตทดสอบที่ได้มาตรฐาน โดยผู้เชี่ยวชาญทางด้านผิวหนัง Rio Bright Diamond นวัตกรรมใหม่ ผิวใส พร้อมสู้แดด สนใจสั่งซื้อทักแชทเลย